ขนมจัดการทุกอย่างไง
ไม่รอดเหมือนกันค่ะ
เก่งที่สุด เอ๊ะพวกแกฉันฉันว่าที่มันแปลกๆป่ะวะ ลองสลับหน่อยไหม
เออเออได้ได้ได้
แต่ฉันว่ามันก็ยังแปลกอยู่ดีป่ะวะ
หรอวะ
หรอ
อ้าวมาเอามา
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
กูว่าไม่ต่างเลยว่ะกูว่าหาวิธีใหม่ไหม
เอาเหอะน้องชอบก็พอละ น้องหยุดร้องกันนี่ไง
เออ ไปพักกันเถอะเหนื่อยแล้วเนี่ยไม่ไหวละ
เหนื่อย
โอ๊ยไฟอะไรวะเนี่ย
Snake snake
โอ้ยจะมาหิว snack อะไรกันตอนนี้อีกเนี่ย
โอ้ เหนื่อย
โอ้ snake snake
งู งูเข้ามาได้ไงอะ No problem no problem no problem
Calm down ใจเย็นๆ
น็อตเขียวหางไม้น็อตเขียวหางไม้โอเค โอเค